แคล้วคลาดปลอดภัยให้ไผได้ เพิ่นแค่แนะแนวทางให้พวกเฮาเฮ็ดเอาเองเด้ น้ำมนต์ก็บ่ได้สิไปล้างอันนั้นอันนี้ได้เด้ ถ้าน้ำมนต์มันล้างอิหยังได้ ปลาในน้ำมันบริสุทธิ์กว่าเฮาอีก เพราะมันเกิดอยู่หั่นเลย จั่งซี้ การผูกแขนการหยังก็แล้วแต่เถอะ ให้ถือว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ให้กำลังใจทางโลกโลก แล้วคนมันนำเข้ามาสู่ศาสนา เลยเกิดกลายเป็นว่าเรื่องขลัง มันบ่ขลัง พุทธเจ้าเฮาเกิดมาแต่โดนก็ถึงตายไปแล้วนั่น แต่ว่าขลังก็ดี ล้วนแล้วแต่เพิ่นแนะนำให้พวกเฮาเฮ็ดเอาเองเบิด เฮ็ดเอง เฮ็ดโดยอยู่ในกรอบของศีลห้านั่นเอง ถ้าเฮาบ่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้เอาเฉพาะธรรมะฆราวาสซะ เฮาบ่ไปฆ่าคน เฮาบ่ไปลักของคน เฮาบ่ไปประพฤติผิดในกาม เฮาบ่ไปตั๋วเฮ็ดให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน เฮาบ่ไปกินเหล้าเมายา นี่ก็เป็นอยู่เป็นปกติสุขโดยฆราวาสแล้ว แต่ว่าโดยอาชีพการงานอิหยังบางอย่าง ในการฆ่าสัตว์เลี้ยงชีพ มันก็มีเป็นธรรมดา เนี่ย ให้คิดเบิ่งเป็นทีละล็อก ทีละล็อก เอาตามระยะ บ่คือของผู้เพิ่นถือสุดขีดโดยพระ โดยเณร โดยผู้ถือศีลแปด พวกเฮาก็ศีลห้าก็มันก็ได้มั่งบ่ได้มั่งก็เป็นธรรมดานี่แหละ เพราะว่าต้องหาเลี้ยงชีพของเจ้าของเอง เป็นธรรมดาที่ร่างกายมันก็ยังได้อาศัยสิ่งเหล่านี้คืออาหาร อาศัยปลา อาศัยกบ อาศัยเขียด กุ้งหอยต่างๆนานาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพ บาดนี้เฮ็ดจั่งใด นี่คือเรื่องของฆราวาสที่พออยู่ได้อยู่ดีมีสุขพอสมควร โดยการที่บ่ไปฆ่าคนนั่นแหละ แต่ถ้าผู้ใดหันเข้ามาธรรมแล้วนี่ เฮาก็บ่ฆ่าทุกชนิดเด้บัดนี้ คำว่าชีวิตบุคคลผู้อื่นทั้งคนและสัตว์นี่ สำหรับผู้ต้องการสมาธิ ถ้ามันศีลบริสุทธิ์ดีเลย บ่ต้องเอาศีลหยังใหญ่ดอก เอาห้าน่ะก็พอ เบิดนี่แหละ คือรากเหง้าเค้ามูลของทั้งเบิดก็คือศีลห้านั่นเอง โดยผู้สิเอาศีลห้า พระโสดาบัน สกิทาคา พระอนาคา แม้ฆราวาสก็บรรลุได้ แต่ว่าให้เป็นผู้มั่นคงอยู่ในศีลห้านั่นเอง ถ้ามันมีความมั่นคงในศีลห้าแล้ว ความกังวลความเร่าร้อนจากคำว่าคู่อริ มันก็บ่มีเท่านั้นล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ไปสร้างอริขึ้นมา เฮาบ่ไปรังแกเบียดเบียนทำร้ายบุคคลผู้ใดให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งคนและสัตว์ ไม่ไปลักทรัพย์ บ่ลักทรัพย์ทั้งคนและสัตว์พร้อมเด้ ทรัพย์ของสัตว์ก็มีเด้ ก็คือฮังมิ่มฮังเผิ้งนั่นแหละ ฮังมันล่ะ เฮือนมันก็ดี น้ำหวานมันก็คืออาหารมันนั่นแหละ ลูกมันหมู่นั่นแหละ ที่มันออกอยู่ในหั่นคือคนนั่นแหละ นั่นแหละ บ่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็บ่ไปลักทรัพย์ ทั้งของบุคคล ทั้งของสัตว์พร้อมเนี่ย นี่มันสิค่อยเต็มมาเรื่อยๆจั่งซี้ บ่ไปประพฤติผิดในกาม บ่ไปโกหก ทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์อีก สิตั๋วให้สัตว์ตายก็มีเด้ อย่าคิดว่าบ่มีเด้ ล่อมันไปพุ้น ล่อมันไปพี้นั่นแหละ ให้มันไปตกนั่นตกนี่ตาย หรือเอาอาหารไปเบือมันนั่นแหละ ล่อให้สัตว์ตายก็ดี แล้วก็บ่กินเหล้าเมายา ก็เป็นคนมีสติบริบูรณ์นั่นตั๊ว บ่ง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อนนั่นแหละ เนี่ย ศีลห้า ต่อมาก็มาคิดเบิ่งถึงความทุกข์ในร่างกายอันนี้ มาคิดถึงเบิ่งความทุกข์ในร่างกายนี่ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา แล้วสุดท้ายมาทุกคนตายเบิด บ่มีผู้ใดอยู่จักคนนั่น ใจมันก็สงบลงจากการดิ้นรนในตัณหาอุปาทานเกี่ยวกับการไปเบียดเบียนบุคคลและสัตว์ ลักของเขาพร้อมเบิดทุกอย่างแหละ แล้วก็บ่สงสัยเรื่องของกรรม คือคำสอนพระเจ้าเพิ่นสอน อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน พึ่งตนพึ่งธรรม แล้วก็ <coughs> สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น บ่แม่นว่าผู้อื่นสิมาดลบันดาลให้ บ่แม่นว่าผู้อื่นสิเอาบาปให้ บ่แม่นว่าผู้ใดผู้หนึ่งสิเอาบุญให้ได้ ผู้ใดผู้หนึ่งสิพาไปสวรรค์ได้ บ่แม่น พรหมโลกได้ หรือสิทำความบริสุทธิ์หลุดพ้นถึงพระนิพพานให้กันได้ บ่มี มีแต่ตนเป็นที่พึ่งของตนล้วนๆ บ่มีหยังเลย นั่นแหละ แต่ว่าให้ทุกคนน่ะมีสติ คิดถึงความเป็นจริง คิดถึงความจริงของชีวิตเจ้าของโลด ทุกคนน่ะไปหั่นไปนี่ มาวัดมาวา ไปขอนำพระพุทธรูปมาเท่าใดแล้ว จุดธูปจุดเทียนขึ้นขอโลด ขอความอยู่ดีมีสุข ขออายุ ขอความร่ำรวย ขอให้ถูกหวยถูกเบอร์ ขอบ่แม่นขอแต่เจ้าของนี่ ขอไหลยาวไปให้ฮอดลูกฮอดหลานเนาะ มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกผู้ข้าเด้อ ซั่น มันไปสแต็กเหล้าอยู่ มันสิไปคุ้มครองหม่องใด ตั้งแต่เฮายังเบิ่งบ่ได้เนาะ เจ้าของเองยังรักษาบ่ได้เด้ ถ้ามันเมามาล่ะ มันสิฆ่าเจ้าของพร้อม ก็กินยาบ้าเนาะ จั่งซั้นแหละ นี่ให้เอาหลักความเป็นจริงมาเบิ่ง แล้วก็ให้ทุกคนเลี้ยงลูกของไว้พึ่งพาเนาะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าให้พึ่งพาตัวเองเด้ อันนี้คิดเอาเองแต่ละคนแต่ละคนเด้อ เฮามีแต่หวังพึ่งพาบุคคลผู้อื่น เป็นเรื่องของนอกทั้งเบิดเลย นั้นมันเลยเกิดตายบ่มีหม่องสุดจักเทื่อ เป็นหยังคือบ่หันเข้ามาพึ่งตน พึ่งตนแล้วก็พึ่งธรรม พึ่งตนเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดจากตัวของเองนั่นแหละ พึ่งธรรมก็คือมีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจากัมมันโต อาชีโว วายาโม สติ สมาธิของเจ้าของเอง ในที่สุดแล้ว ด้วยความรัก ด้วยความอาลัย ด้วยความหวังพึ่งผู้อื่น จั่งซี้ มันก็สิหดสั้นเข้ามา ก็สิเห็นความจริงโดยธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันมาจากไส แต่ว่ามาจากเจ้าของเองนะ ก็ไปจั่งซั้น หลายๆ คนก็หวังพึ่งพาอาศัยลูก ว่าจะเลี้ยงให้เจ้าของบาดแก่เฒ่าเนาะ อยากให้เขาเป็นเจ้าเป็นนาย ดิ้นรนขวนขวายให้จนถึงกับเจ้าของเป็นเอง เลยเกิดกลายเป็นทุกข์เองเด้ ถ้าเฮาสิมีวิธีวางความรู้สึกที่เร่าร้อนที่กังวลนี่ได้จั่งใด ก็สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าเขาบ่เฮ็ด ถ้าเขาบ่กระทำด้วยตัวของเขาเอง เฮาสิไปเฮ็ดหยังกับเขาได้ เนี่ย ถอนวางใจออกมา แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยปละละเลย เฮาก็บอก เฮาก็สอน เฮาก็แนะ เฮาก็หาทางให้อยู่ บ่แม่นว่าปล่อยปละละเลยเด้ แต่ว่าบอก เมื่อบอกแล้ว สนับสนุนโดยการเงิน สนับสนุนโดยหลายๆ ในด้านทาง แต่ใจของเฮาอย่าผูกถึงขั้นว่าเจ้าของเป็นเอง มันเป็นทุกข์ เอาไปเอามาเลยเอาความหวังดีกลับมาทำลายเจ้าของเอง ถ้ามันบ่เฮ็ดก็สาปแช่งมันเด้เนาะ มึงเด้อ มึงบ่ฟังของกูจั่งซั้น มึงตายนรกตก อิหยังก็ว่าไปนั่นแหละ เถียงผู้เฒ่าผู้แก่ อิหยังผีแก่เข้าหม้อนรกก็ว่าไป แต่ของกำลังสูนเด้ตอนนั้นเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ดังใจนี่ หดสั้นเข้ามา มีสตินึกถึงความจริงเข้ามา โดยสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องตายจากกัน คืออยากให้ใช้ชีวิตเป็นกลางเด้อันนี้ อยากให้เป็นมัชฌิมา อยากให้เป็นกลางๆ บ่สุดโต่งทั้งสองส่วน หวังดีก็หวังดีจริง แต่ว่าอย่าถึงขั้นยึดอยากให้เขาได้แบบนั้นแบบนั้นดังใจกู คือคนอยากให้ลูกได้ผัวได้เมียแหละ ได้แล้วกูคือสิสบายว่าซั่น บ่แม่น ยากกว่าเก่าอีก มันเก่าลูกมาเลี้ยงต่อ ไปจั่งซั้นล่ะ ให้ทุกคนมีสติ นึกถึงชีวิตจริงและประสบการณ์จริงของเจ้าของเอง บ่ว่าสิเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่ว่าสิเป็นเรื่องหวังพึ่งพาผู้อื่น ทุกคนหมุนเข้ามาเบิ่งเจ้าของเอง แล้วเฮาสิเห็นดอก เห็นความจริง เห็นอริยสัจแท้ๆ เลยล่ะบัดนี้ แล้วเฮาสิเฮ็ดได้หรือบ่เฮ็ดได้ก็เพียรพยายามที่สิประคองไปให้มันได้นั่นเอง หลายคนก็เลี้ยงลูกไว้ขายก็มีเนาะ เห็นบ่ <laughs> มันก็เป็นจั่งซั้น กับประเพณีมันเป็นมา เฮาก็บ่ได้ว่าให้มันเป็น <coughs> ให้คิดถึงตามความเป็นจริงซะ คำว่าตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือความยึด คำว่าความอยากนี่รวมลงตรงที่ว่าความอยากได้ดังใจ มันจั่งเห็นง่าย เห็นความรู้สึกเจ้าของเวลามันบ่ได้ดังใจ มันบ่ถูกใจ เนี่ย มันสิสูนสั่นขึ้น เพราะว่าหยัง มันบ่เป็นไปดังที่กูต้องการ บ่เป็นได้ไปดังที่กูคิดไว้ ตั้งไว้ เอาไปมาอัตตาตัวตนก็เลยเกิด เกิดขึ้นมาก็สูนโมโหเลือดขึ้นหน้า หัวใจสั่นพึบๆๆๆ ขึ้นในว่าธรรมดาเด้ หน้าแดงครึ่ง ตาดูนตาแดงออก แสดงท่าทางหยังต่างๆ ออกมา นั่นแหละอสุรกาย มันบ่เป็นตาเบิ่ง ก็เลยเอิ้นอสุรกาย เป็นผู้มีกายอันน่าเกลียด ซึ่งแสดงออกมาจากใจ แสดงออกมาจากความรู้สึก พยายามละให้มันทัน ให้เห็นโทษของมัน พวกเจ้าว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ พากันไปสร้างภพสร้างชาติในการเกิดแบบใด ความคิดอันใดก็แล้วแต่ที่คิดไปแล้วเกิดความรู้สึกมีอารมณ์ ทั้งที่พอใจและบ่พอใจนั่นน่ะ ภพได้เกิดขึ้นแล้วมันเกิดแบบนั้น แต่จิตสุดท้ายในขณะนั้นมื้อนั้นที่เฮาคิดอยู่ มีอารมณ์ความรู้สึกสูนจั่งซี้ โมโห คิดนึกไปคิดนึกไป หัวใจวายซักตายซ้ำ ไปนรกเลยเด้นั่น เนี่ยมันไปจั่งซี้ นี่ภพมันเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละคนนี่เคยหยุดความคิดได้ขนาดใด บ่มีเนาะ ดีบ่ดีบ่ฮู้จักซ้ำว่าเจ้าของคิดเนาะ มีแต่คิดไปคิดไป นั่นแหละเอิ้นว่าอวิชชา คิดไปให้มันได้ตามความอยาก ให้เป็นไปตามความยึด เนี่ย มันสิคิดไปแบบนี้ แล้วก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ความบ่พอใจ นั่นแหละภพมันเกิดขึ้นแบบนั้น ตายปุ๊บจั่งใดก็เป็นไปตามนิรยคติภพ อารมณ์โกรธไปนรก อารมณ์โลภเปรต อารมณ์หลงเดรัจฉานไว้ก่อนเป็นกลางๆ มัน พวกเจ้าต้องฟังดูๆ เด้อ จั่งสิค่อยเข้าใจไป นี่เทศน์รวมๆ ฟังดู ฟังเอา ฟังไปเรื่อยๆ แล้วจั่งค่อยมาวิจัยเจ้าของเอง นั่นแหละ ถ้ามีเวลาก็พากันมานั่งสมาธินำติเนาะ สิได้ฮู้จักว่าเจ้าของนี่หายใจบ่ แต่ละคนบ่รู้จักว่าเจ้าของหายใจซ้ำเนาะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นเอาความรู้สึกนึกคิดไปไว้กับไผ เอาไปไว้กับผู้อื่นเบิด บ่มีสติเด้อันนั้น ไปไว้กับลูกกับเต้ากับหลาน เอาไปไว้กับบุคคลที่รัก ตื่นปั๊บขึ้น โอ้ย นั่นนี่ คิดหาเขา บุคคลที่รัก หรือบุคคลผู้มีความหวังว่าเราจะได้ประโยชน์จากเขา บุคคลที่ร่วมการร่วมงาน บุคคลที่ให้กำไรการค้า บุคคลที่สิพาเฮาไปหาเงินหางานได้ กับบุคคลที่เกลียด คนที่เฮ็ดให้เฮาบ่พอใจ เนี่ย จะเอาไปไว้จั่งซั้น ตื่นขึ้นมาคิดหาแต่แนวจั่งซั้นน่ะ บางคนก็เอาไปไว้กับสัตว์เลี้ยง เอาไว้นำงัว ควาย หมา ไผเลี้ยงอะไรก็ห่วงอันนั้นนะ เอาไปไว้จั่งซั้น เอาความรู้สึกไปไว้กับบุคคลเหล่านั้น เรียกว่าความรู้สึกว่าห่วงบุคคลที่รัก ความรู้สึกว่าเกลียดกับบุคคลที่บ่พอใจนั่นเอง ความรู้สึกห่วงหมา ห่วงแมว ห่วงหยังก็แล้วแต่นะ แล้วบ่ฮู้จักเลยว่าเจ้าของน่ะบ่มีสติ วิญญาณบ่ได้อยู่ในโตซะด้วยซ้ำไป วิญญาณในพุทธศาสนาแปลว่าความรู้สึกเด้อ ความรู้สึกในความเกลียดกับในความรักนั่นเอง สองความรู้สึกนี่ ส่วนมากเฮาเอาไปไว้พุ้นเบิด ความคิดก็เอาไปไว้นำบุคคลผู้อื่นเบิด บ่ได้เอาเข้ามาไว้เจ้าของเองนะ เพิ่นจั่งให้มีการภาวนาพุทโธนั่นเอง ลองเบิ่งเด้อ พุทโธ พุทโธ คราวเดียวมันไปทางใหม่ แล้วอยากรู้จักว่าเจ้าของมีสติหรือบ่มีสติ จั่งสิได้รู้ความจริงว่าหลายๆ อย่างที่เฮาบ่รู้นั่น คำว่าอวิชชาเนี่ยมันแปลว่าจั่งใด แปลว่าบ่รู้นั่นแหละ กูบ่รู้ตัวเลยว่ากูหายใจ กูบ่รู้ตัวเลยว่ากูคิดถึงผู้นั้นผู้นี้อยู่เลย กูบ่รู้ตัวเลยว่ากูบ่อยู่กับเจ้าของเอง เพิ่นจึงมีการฝึกหัดภาวนาพุทโธ หรืออานาปานสติ จับลมหายใจเข้าออก มันสิได้รู้ความคิด แล้วมันสิพยายามสิไปจับความคิดได้ ถ้าจับความคิดได้ มันก็หาสาเหตุแห่งความทุกข์ได้ เมื่อหาสาเหตุแห่งความทุกข์ได้ มันก็สิดับทุกข์ในตัวเองได้ บ่แม่นผู้อื่นดับให้เด้ ให้ทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่ง แล้วก็เฮ็ดลองเบิ่ง มันบ่ได้ยากหรอก ภาษาปฏิบัติธรรมซื่อๆ ในขณะใดที่เฮาตั้งใจอ่านหนังสือก็เอิ้นว่าปฏิบัติธรรมแล้ว ในขณะใดที่เฮาสวดมนต์ก็ปฏิบัติธรรมแล้ว ในขณะใดที่เฮาฟังเทศนาอยู่เดี๋ยวนี้ ก็เป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว ศีลก็บริสุทธิ์ในหั้น ในขณะนี้บ่มีผู้ใดคิดอยากไปตีไปฆ่าไปลักของไผดอก นั่น มันง่ายๆหนึ่งเด้ แต่ว่าเฮาบ่เข้าใจ เฮาอยากไปเอายอดมันโลด ปึ๊บ อยากได้ส่ำเพิ่นโลดนะ มีแต่จินตนาการเอา บ่เบิ่งเนี่ย มรรคเป็นต้นผลเป็นปลาย แต่ว่าซุคนอยากปีนต้นไม้ทั้งยอด ได้แต่แหงนเบิ่งแหละ อยากได้นิพพานอย่างเดียว แต่ว่าบ่เบิ่งต้น บ่พื้นฐานมัน เนี่ย มันก็ค่อยสงบแล้วจากการปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ในความเกลียด ในความรัก ในความชัง อิหยังต่างๆ ก็แล้วแต่นี่ ให้ทุกคนน้อมมาเบิ่งเด้อ มันง่ายๆ ส่ำนี้หนึ่ง พวกเฮาไปหวังผลสูงเกิน มันเลยเกิดกลายเป็นอุปาทาน เกิดกลายเป็นทุกข์ในเจ้าของ ปฏิบัติธรรมกูว่าบ่เห็นได้หยังดอกว่า มันสิไปจั่งซั้น ได้ความสงบในตัวเองล่ะ เมื่อมีความสงบแล้วสติมันสิค่อยๆ หมุนเข้ามาเองดอก ก็จะเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็เห็นแนวทางแห่งการดับทุกข์ แล้วก็สามารถดับทุกข์ได้เท่านั้นแหละ เอาพอ
สาธุ